ข่าวเนี้ยบิดเบือนมันออกไปนะฮะแล้วก็ข่าวที่ออกมาณปัจจุบันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องประเทศสปปลาวครับ บางคนก็ทำข่าวด้อยค่าประเทศตัวเอง มีบางคลิปทำการเผาแบงค์ด้วยซ้ำไป ข่าวสารข้างนอกก็เอาไปขยี้ต่อทำให้เกิดเรื่องราวเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับซึ่ง
สวัสดีครับพี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่บ้านรัฐพาเที่ยวชาแนลนะครับ คลิปนี้ก็มาทักทายพี่น้องนะครับ สบายดีพี่น้องสปปลาวนะครับ แล้วก็พี่น้องทางฝั่งไทย แล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับ ที่ผมขึ้นหัวข้อนะครับพี่น้องนะครับ ว่ามีข่าวปลอมนะครับ มีข่าวปลอมมากมายที่ออกมาจากฝั่งสปปลาวนะครับพี่น้อง แล้วก็ให้เหตุการณ์ต่างๆมันได้เกิดขึ้นมากมายเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อันดับแรกก็คือช่อง YouTube นะครับ ของคนลาวเองเพิ่นได้เอาออกมาเผยแพร่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีช่อง YouTube ของไทยนะครับ ได้มาทำการเขาเอิ้นว่าขยายความต่อนะครับพี่น้อง อ่า ผู้ที่เพิ่นออกมาเว้าให้ความรู้เนี่ย พี่น้องก็ลองคิดเบิ่งว่าถ้าสิ่งต่างๆมันบ่มีออกมาเป็นเรื่องจริงออกมานะครับ ถามว่าช่อง YouTube ของลาวเองนะครับ ของคนลาวเองเนี่ย บ่ว่าคนลาวสิอยู่ในเมืองลาวหรือว่าคนลาวสิอยู่ในต่างประเทศ ก็คงสิบ่มีไผเอาออกมาเว้าแม่นบ่พี่น้อง แล้วก็รวมถึงช่อง YouTube ที่อยู่ในเมืองไทยที่เป็นคนลาวนะครับ ที่เพิ่นพากันออกมาเว้า แล้วก็หลายคนนะครับ บ่ว่าสิเป็นคนลาวที่อยู่ฝั่งลาว คนลาวที่อยู่ในเมืองไทย และคนลาวที่อยู่ในประเทศนะครับ บางคนก็คล้ายๆแบบว่าเพิ่นเว้านะครับ ความเว้าเพิ่นก็คือว่าด้อยค่ากันเองแม่นบ่พี่น้องนะครับ บางคนก็ด้อยค่ากันเอง ด้อยค่าประเทศเจ้าของจั่งซี้นะพี่น้องนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube คือว่าง่ายว่าสื่อใหญ่คนที่เพิ่นออกมาเว้าเนี่ยเพิ่นบอกว่าสื่อใหญ่สิบ่เฮ็ดแม่นบ่พี่น้อง สื่อใหญ่จั่งทีวีเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าข่าวที่ออกมามันเป็นข่าวบ่จริงนะครับ ความจริงมีแค่แค่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเนาะพี่น้องนะครับ แล้วก็กลายเป็นว่าช่องน้อยๆ ช่อง YouTube นะครับ สื่อน้อยๆ ได้พากันออกมาเฮ็ดเพื่อเขาเอิ้นว่าตามที่เพิ่นเว้าเพิ่นก็บอกว่า สร้างกระแสเพื่อให้เกิดรายได้แม่นบ่พี่น้องนะครับ เพื่อให้มีซึ่งรายได้ตามมา เอาจั่งซี้พี่น้องนะครับ ผมให้พี่น้องไปฟังเพิ่นเว้าเองดีกว่านะครับ สิถูกหรือผิดก็พี่น้องพิจารณาเองเพราะว่าผมก็เว้าได้ส่ำนี้นะครับ ผมบ่สามารถที่สิไปตัดสินหรือเว้าอิหยังได้เนาะพี่น้องเนาะก็ให้พี่น้องเบิ่งเอาเองว่าสิ่งที่เพิ่นเว้าออกมาความจริงมันเป็นแบบใดนะครับ พี่น้องเนาะเอาไปติดตามเบิ่งนำกันนะครับ แล้วก็คลิปนี้ผมฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับ เบิ่งให้จบนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันมานะครับว่าพี่น้องมีความคิดแบบใดเนาะจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รัฐพาเที่ยว ชาแนล เด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณหลายๆ สวัสดีครับ
โลกสมัยนี้บิดเบี้ยวขึ้นทุกวันครับ เพราะว่าคนสมัยนี้นะฮะมีช่องทางของสื่อนะฮะในการส่งต่อข้อมูลข่าวสาร ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube นะครับ ก็สามารถที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวความเป็นส่วนตัวความนึกคิดของตัวเองใส่มันเข้าไปนะครับ จนกระทั่งทำให้ข่าวนี้บิดเบือนมันออกไปนะฮะแล้วก็ข่าวที่ออกมาณปัจจุบันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องประเทศสปปลาวครับ บางคนก็ทำข่าวด้อยค่าประเทศตัวเอง มีบางคลิปทำการเผาแบงค์ด้วยซ้ำไปข่าวสารข้างนอกก็เอาไปขยี้ต่อทำให้เกิดเรื่องราวเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ ซึ่งผมเห็นแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าก็เศร้าใจนะฮะว่าสื่อข่าวสารออกไปนะโดยที่คุณไม่เคยรู้จักประเทศเขาเลย หรือว่าคนที่อยู่ในประเทศสปปลาวเองเนี่ยก็พยายามจะด้อยค่าประเทศตัวเอง หรือเงินตราของประเทศตัวเองนะครับ สิ่งที่เกิดเกิดขึ้นมาเนี่ยมันมีเพียงแค่ความจริงอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็คนเอาไปพูดต่อเอาไปทำรายงานข่าวต่อเนี่ยเกินร้อยเกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จะสังเกตไหมครับว่าสื่อใหญ่ๆ สื่อทางด้านโทรทัศน์เนี่ยจะไม่ค่อยทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ก็เพราะว่าเขารู้ครับว่าไม่เป็นเรื่องจริง แล้วก็คนที่ทำคอนเทนต์ในช่องเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการท่องเที่ยวเองก็ดีเป็นชาวไร่ชาวนาชาวบ้านเองนะฮะเป็นการท่องเที่ยวเป็นการปลูกผักปลูกหญ้านะครับ ก็กลายเป็นว่าตอนนี้นะครับเปลี่ยนวิถีการนำเสนอกลายเป็นช่องข่าวไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมเห็นหลายๆช่องเลยนะครับเสียดายมากๆครับก่อนหน้านี้นะฮะเขาก็ทำเรื่องดีๆนะครับแต่มาตอนนี้นะครับเขามีความรู้สึกว่าเขาทำเรื่องนี้แล้วคนดูเยอะแชร์เยอะ ทำเรื่องซุบซิบนินทาทำรายงานข่าวที่มันไม่ดีเนี่ยทำให้คนดูเยอะมากๆครับจริงๆแล้วหลายๆช่องมากๆนะฮะคนดูอาจจะเป็นแค่หลักพันตอนนี้ทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เนี่ยคนดูเป็นหลักแสนหลักล้านติดใจครับเพราะว่าเวลาคนดูเยอะแล้วนะรายได้ก็เข้ามาพอรายได้เข้ามาปั๊บก็ทำมันทุกวันเลยครับแล้วก็ณปัจจุบันผมก็เห็นเลยครับทำเช้ากลางวันเย็นเลยครับหาเรื่องที่มาเล่าหาเรื่องมาพูดซึ่งเรื่องบางเรื่องมันก็ไม่ค่อยเกี่ยวเลยแต่ว่าพยายามที่จะหาเรื่องให้มีความรู้สึกแตกต่างโดดเด่นแล้วก็ใส่อะไรบางอย่างเข้าไปให้มีความรู้สึกว่าน่ากลัว มันก็เลยทำให้บิดเบี้ยวและบิดเบือนไปกันหมดนะฮะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยปั๊บ ฝั่งของอีกประเทศหนึ่งประเทศไทยหรือช่องเล็กๆ ทางพวก YouTube เลยพวกนี้ฮะ ก็นำไปขยี้ต่อ โดยที่เอาคอมเมนต์บางคอมเมนต์ เอา YouTube บางคนเนี่ยก็ไปทำต่อ เพื่อมีความรู้สึกว่าแย่แล้ว เขาอยู่ไม่ได้แล้ว ล้มละลายแล้ว หนีออกนอกประเทศแล้ว แรงงานไม่ไหวแล้ว เยอะแยะมากมายครับ เอาไปขยี้ต่อเต็มไปหมดเลย แล้วคนก็ดูกันเยอะซะด้วยสิ นักจิตวิทยาบอกเอาไว้ว่านะครับ ว่าข่าวที่ไม่ดีเนี่ยมักจะชอบดูกันเยอะมากๆ แล้วก็เอาไปแชร์กันต่อ เพราะว่าคนที่เสพ คนที่ดูข่าวแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองอะดูดีขึ้น จากสิ่งที่ไม่ดีของคนอื่น แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องดีๆเนี่ยมักจะไม่ค่อยดูกัน เพราะว่าลองสังเกตไหมครับว่าถ้าเกิดว่ามีใครมาเป่าเค้กสุขสันต์วันเกิด รับปริญญาแต่งงานแล้วช้อปปิ้งมักจะไม่ดูก็เพราะว่าเขาเกิดปมด้อยครับว่าเขาอะไม่รวยเท่านั้นไงรู้สึกแย่แล้วรู้สึกหมั่นไส้นี่แหละฮะมันคือจิตวิทยาของคนที่มีความรู้สึกว่าเสพสื่อแล้วเป็นอย่างนั้น มันก็เลยทำให้คนที่ทำช่องเล็กๆเนี่ยติดใจ เพราะว่าการดูเยอะๆแล้วเนี่ยได้รายได้ไงได้เงินไงผมจะเรียกใช้คำบัญญัติว่านักสร้างกระแสเพื่อหารายได้แล้วกัน ไอ้ตรงนี้เนี่ยทำไมผมถึงได้พูดอย่างนั้น ก็เพราะว่าเขาไม่ได้รับผิดชอบต่อสังคม ไอ้สิ่งที่ทำทำกันอยู่เนี่ยมันทำให้สังคมเนี่ยขัดแย้งทะเลาะกัน คอมเมนต์แต่ละอันเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าแย่นะฮะ